ไม่ค่อยคิดละกัน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ก้ม ฉันบอกให้ก้ม
เออเออ แค่นี้ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
แล้วแกก็รู้เอาไว้ด้วยว่าที่บริษัทนี้ป้าฉันใหญ่
อ่ะ เอาเรซูเม่คืนไปจ้ะไอซ์
อ้าว ทำไมล่ะครับป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มจะไม่รับผมเหรอครับ ไหนป้าจุ๋มสัญญากับผมแล้วไงว่าจะใช้เส้นผู้จัดการของป้าจุ๋มช่วยผมไม่ให้ต้องแข่งกับใคร นี่ผมก็มาเช้ามากแล้วนะครับ หรือว่าป้าจุ๋มเปลี่ยนใจ
ไม่ใช่หรอกจ้า ป้าน่ะรับแกอยู่แล้วไอ้เรซูเม่เนี่ยไม่ต้องใช้หรอก และป้าจะบอกให้นะ มีคนมาสัมภาษณ์ก่อนแกสามสี่คน ป้าก็ไล่ตะเพิดกลับบ้านไปหมดแล้ว เพราะตำแหน่งนี้ป้าจะเก็บไว้ให้หลานป้า
โห ขอบคุณมากเลยนะครับป้าจุ๋มผมกราบงามๆเลยครับ
ไม่ต้องกราบป้างามๆแบบนี้หรอกจ้ะ มันเกินไป
เออป้าจุ๋มครับ แล้วผมเริ่มทำงานได้เลยไหม บรรจุผมเลยได้ไหมครับ
ช้าก่อนจ้ะ ป้ายังไม่ได้มีสิทธิ์ขนาดนั้น ถึงเส้นป้าจะใหญ่กว่าสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ป้าก็ต้องรอท่านประธานเขาอนุมัติ
แล้วท่านประธานเขาจะอนุมัติผมจริงๆใช่ไหมครับ
เชื่อมือป้าเถอะนะ เดี๋ยวรอท่านมา ป้าจัดการให้เลย ไป แกรีบไปรอข้างล่างไป เดี๋ยวป้าเคลียร์เอกสารเสร็จแล้วป้าจะตามลงไป
ได้ครับป้าจุ๋มต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับ
มีสัมภาษณ์งานตอนเที่ยง วันนี้เรากะเวลาถูกแฮะ มาถึงที่สัมภาษณ์งานก่อนเวลาตั้งเกือบชั่วโมงครึ่ง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะ
พอเลยพอเลยเยาวัน แกเลิกเอาดวงฉันไปดูเดี๋ยวนี้เลย ไม่มีผู้หญิงคนไหนมาเปลี่ยนใจทำให้ฉันอยากมีแฟนได้หรอก อ่ะงั้นแค่นี้นะ อ่ะไว้เจอกัน ถ้าฉันเป็นคนธรรมดาก็ดีสิ ผู้หญิงที่เข้ามาจะได้ไม่ต้องมองฉันแค่ภายนอก
เฮ้ย นั่นคนตาบอดจะข้ามถนนนี่
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ไม่ต้องกลัวนะคะ ฉันมาดีค่ะ
ฮะ
ไปค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ เดี๋ยวฉันไปส่งฝั่งนู้นเอง ค่อยๆนะคะ ถึงแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ นี่ครับ
อะไรอะคะ
ค่าตอบแทนที่คุณช่วยผม ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นสินะ
เก็บเงินของคุณไว้เถอะค่ะ ฉันแค่อยากช่วย ไม่ได้ต้องการอะไรตอบแทน น้ำใจมันเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้นะคะ แล้วนี่คุณจะไปไหนต่อหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันพาไป
เออคุณไม่มีธุระหรอครับ
ก็มีค่ะ ฉันต้องไปสัมภาษณ์งานที่บริษัท แอล เค ที อยู่ตรงนู้นนะคะ แต่ฉันไปส่งคุณได้นะคะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปเอง คุณไปทำธุระของคุณเถอะ
แน่ใจนะคะ ว่าไปได้
ไปได้ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวนะคะ อุ๊ย ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไร ดีนะที่เขามองไม่เห็น
คนดีๆ แถมน่ารัก ก็ยังมีอยู่บนโลกแฮะ เขาชื่ออะไรนะ แล้วมาสมัครตำแหน่งอะไร
ไม่เห็นป้าจุ๋มจะลงมาเลย สงสัยงานจะเยอะ เฮ้ย โห บริษัทเจ้านายป้าจุ๋มก็หรูหราเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะถ้าเราได้ทำงานที่นี่ จะเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ดีนะ อ๋อ สักแสนห้าดีไหม ไม่ค่อยคิดละกัน
อุ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ก้ม
คะ
ก้ม ก้มลงเก็บเอกสารให้ฉัน เดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้ก้ม
เออเออ แค่นี้ต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอคะ
หยิบขึ้นมาแล้วส่งมอบให้ฉัน พร้อมกล่าวคำขอโทษ ให้ฉันพอใจ เอ้า เร็วสิ
นี่ค่ะ ฉันขอโทษจริงๆค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเดินชนคุณ
อืม วันหลังก็ถ่างตาดูซะบ้างนะ ไม่ใช่สักแต่จะเดิน แล้วนี่เธอมาสัมภาษณ์งานเหรอ
ใช่ค่ะ
ตำแหน่งอะไร
หัวหน้าฝ่ายบัญชีค่ะ
ตำแหน่งนั้นเต็มแล้ว เธอกลับบ้านไปเถอะ
กลับอะไรคะ ฉันยังไม่ได้สัมภาษณ์เลย แล้วนี่คุณเป็นใครเหรอคะ ถึงได้มาไล่ฉันแบบนี้
เอ๊ะ นี่เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์เหรอ ถึงได้มีข้อสงสัยเยอะขนาดนี้ แต่ถ้าฉันเดาจากหน้าบ้านๆของเธอแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเป็นได้นะ น่าจะเป็นนักไสยศาสตร์มากกว่า
ขอโทษนะคะ ทำไมคุณถึงพูดจาถากถางคนอื่นแบบนี้ล่ะ ฉันไปทำอะไรให้
โอ้ย นี่ก็คนดีเกิน น่ารำคาญ มันนี่เลย
เออคุณพาฉันไปไหนคะ โอ๊ย
มา
คุณ
ไป
โอ๊ย
กลับบ้านไปหาแม่ไป
เป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่คุณมองเห็นด้วยเหรอคะ ฉันคิดว่าคุณ
ไม่หรอกครับ ผมไม่ได้ตาบอดหรอกครับ แต่ผมเห็นคุณหวังดีอยากช่วยผม ผมก็เลยตามน้ำ
อ้าว ฉันเข้าใจผิดนี่เอง ขอโทษจริงๆนะคะ ที่เข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรครับ คุณชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อลูกหมูค่ะ แล้วคุณ
โอ๊ย ฉันยืนหัวโดอยู่ตรงนี้นะ อย่ามาสวีทหวานกันได้ไหม ฉันเหม็นความรัก
อ้าวคุณ ทำไมพูดจากับผู้หญิงแบบนี้ล่ะครับ ไม่ให้เกียรติกันเลย
แล้วทำไมฉันต้องให้เกียรติด้วย ยีนี่ไม่ใช่แม่ฉันสักหน่อย
ดูจากคำพูดและกิริยามารยาทของคุณแล้ว คุณคงไม่ใช่พนักงานที่นี่สินะ
ตอนนี้ไม่ใช่ แต่อีกไม่เกินชั่วโมงก็จะใช่
คุณเอาอะไรมามั่นใจ ผมทำงานที่นี่ ผมเชื่อว่าคุณไม่ได้งานแน่นอน
เอ๊ะ นี่แกปากไม่เป็นมงคล ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่ตบ เดี๋ยวฉันจะตบเอง แล้วแกก็รู้เอาไว้ด้วยว่าที่บริษัทนี้ป้าฉันใหญ่ สามารถไล่พนักงานอย่างแกออกเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะ
ใครครับ ป้าคุณ ไหนบอกชื่อผมมาหน่อย
โอ้ยอยากรู้เหรอ ไหนถ้าอยากรู้ขอมือหน่อยสิ
หืมนี่คุณ
เออคุณคุณคุณใจเย็นๆค่ะ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะ คุณคนนี้เขาไม่น่าคุยด้วย
คุณกันพศ
คุณไปรับโทรศัพท์ก่อนเถอะค่ะ ฉันไม่เป็นไรหรอก
คุณจะโอเคแน่นะครับ
ค่ะ
นี่คุณ อย่าทำตัวเป็นอันธพาลนะครับ ผมเตือน ฮัลโหลครับ คุณกันพศ
ผมเตือน เตือนบ้านแกสิ ไม่ฉีดพ่อฉันสักหน่อย มีสิทธิ์อะไรมาสั่ง
คุณคะ ฉันขอร้องเถอะค่ะ หยุดเถอะ อย่าทำนิสัยแบบนี้เลยนะคะ มันไม่น่ารัก
ใครบอก ตั้งแต่ฉันเกิดมา พ่อฉันก็บอกว่าฉันน่ารัก แม่ฉันก็บอกว่าฉันน่ารัก ขนาดป้าฉันยังบอกว่าฉันน่ารักเลย แล้วแกเป็นใครมาบอกว่าฉันไม่น่ารัก
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ
ไม่ใช่อะไร ฉันได้ยินเต็มสองรูหู ไป รีบออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้
คุณไม่มีสิทธิ์ไล่ฉันนะคะ คุณยังไม่ได้ทำงานที่นี่เลย ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นค่ะ
อ๋อ ได้
โอ๊ยโอ๊ย
ถึงฉันจะไม่มีสิทธิ์ แต่ป้าฉันมีสิทธิ์
โอ๊ย
มานี่
คุณ โอ๊ย คุณ
ท่านประธานยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย
โอ๊ย
มา
คุณจะพาฉันไปไหนคะเนี่ย
มาเถอะนะป้าจุ๋มครับป้าจุ๋ม มานี่
อะไรไอ้ท่านประธานยังไม่มา
เรื่องของท่านประธานเถอะครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องจะให้ป้าจุ๋มจัดการ
เรื่องอะไรไอ้แล้วนี่พาใครขึ้นมาเนี่ย
ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ แต่เขาจะมาสมัครตำแหน่งเดียวกับผม ผมไล่เท่าไหร่ เขาก็ไม่ยอมไป ขนาดผมบอกว่าป้าจุ๋มมีอำนาจใหญ่ที่สุดรองจากท่านประธาน แม่นี่มันยังไม่เชื่อเลยครับอ๋อแล้วมันยังบอกอีกนะครับ ว่าต่อให้เส้นของป้าจุ๋มใหญ่แค่ไหน มันก็สามารถตัดให้ขาดได้ ด้วยมันยาร้อยเล่มเกวียนของมัน
หืมเธอเป็นใคร
เออ ลูกหมูค่ะ
ทำไมกล้าพูดจาถึงฉันแบบนี้เธอไม่รู้จักหรือไง จุ๋มจิตรชื่นฤทัยผู้จัดการขาโหดของบริษัท
รู้จักค่ะ แต่ว่าหนูไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะคะ เขาโกหกค่ะ
<laughs> ป้าจุ๋มเขาใส่ร้ายผมอะครับ
นี่อย่ามาใส่ร้ายหลานฉันนะหลานฉันเป็นคนดี เธอบอกว่าเธอมาสัมภาษณ์งานใช่ไหม ถ้าใช่เธอใส่หัวกลับไปเลยนะตำแหน่งนี้ฉันให้หลานฉันแล้ว
ทำแบบนั้นได้เหรอคะ การทำงานก็ต้องวัดกันที่ความสามารถสิคะ ไม่ใช่วัดกันที่เส้นสาย หรือตัดสินกันเพียงเพราะว่าเป็นญาติของตัวเอง แบบนี้มันไม่แฟร์เอาซะเลยนะคะ
แต่ฉันว่าแฟร์ฉันอยากจะทำอะไรจะรับใครเข้าจะไล่ใครออกฉันก็สามารถทำได้ทุกเมื่อ ขนาดตัวของเธอ ฉันยังทำให้แหลกเป็นผงธุลีได้เลย
<laughs> เอาเป็นยังไงอำนาจของป้าฉัน
ไม่มีใครช่วยลูกไก่อย่างแกได้หรอกนะ
หรอครับ ไม่มีจริงๆเหรอครับ คุณจุ๋ม
ป้าจุ๋มครับ ไอ้นี่ก็อีกคนที่มารังแกผม ป้าจัดการมันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
คุณจุ๋มจัดการผมได้จริงๆเหรอครับ
เออคือว่าจุ๋ม
เอาป้าจุ๋มอึกอักทำไมครับ ป้าจุ๋มไม่เคยกลัวใครไม่ใช่หรอครับ บอกไปเลยสิครับ ว่าป้าไม่กลัวมัน ป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มครับ
กลัวป้ากลัว
ป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มจะกลัวทำไมครับ ป้าจุ๋มเป็นถึงผู้จัดการเลยนะครับ
ฉันเป็นผู้จัดการ แต่เขาเป็นท่านประธาน เป็นเจ้านายของฉัน
ท่านประธาน สวยแล้ว
แกทำอะไรของแกไอ้อีหลานป้า
ท่านประธานเหรอ
เออท่านประธานคะอย่าถือโทษโกรธหลานจุ๋มเลยนะคะเขายังไม่โตค่ะเขาก็เลยทำอะไรไม่ดีไปแบบนั้น
ใช่ใช่ใช่ครับ ผมขอโทษนะครับ
ไม่ต้องมาขอโทษผมหรอกครับ ขอโทษคุณลูกหมูนู่น ผมละสงสารคุณลูกหมูจริงๆที่ต้องมาเจอคนที่ใส่แย่ๆแบบพวกคุณ คุณลูกหมูครับ ผมไม่รู้นะครับว่าคุณจะมาสมัครตำแหน่งอะไร แต่ตำแหน่งผู้จัดการยังว่าง คุณสนใจไหมครับ
สนค่ะ สนมากเลยค่ะ
หมายความว่ายังไงครับท่านประธาน ตำแหน่งผู้จัดการเป็นของจุ๋มนะคะ
นั่นสิครับ จะให้แม่นี่มาทำแทนได้ยังไง
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะครับ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ ทุจริต ใช้อำนาจในทางที่ผิดอย่างคุณจุ๋มแบบนี้สมควรโดนไล่ออกแล้วครับ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ต้องมาให้ผมเห็นหน้าอีกนะครับ
ท่านประธานคะอย่าใจร้ายกับจุ๋มเลยนะคะ
นะครับ นะครับ ป้าผมไม่มีที่ไปหรอก
นั่นมันก็เรื่องของป้าคุณ เชิญพวกคุณสองคนไปแบ่งอำนาจกันที่อื่น เชิญ
จุ๋มไปพวกแกคนเดียวจริงๆ ฉันจะไปบอกแม่แกว่าแกทำให้ฉันตกงาน
ป้าจะไม่โทษผมคนเดียวได้ไงอะ
แกนี่มันเหมือนใครนะ
เหมือนป้าแหละ
ไม่เป็นไรนะครับ คนทำดีก็จะได้ดี ส่วนคนทำไม่ดี ก็จะได้แบบนั้นแหละครับ
ค่ะ ท่านประธาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน